วันนี้ผมจะพามาชมการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการผลิตผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Plant Care ของ พี เอส เค แล้วนะครับ โดยนะครับเบื้องต้นนะครับ เราจะทำการ คัดแยกเชื้อนะครับ ที่เราเก็บสต็อกไว้นะครับ ในอาหารแข็งนะครับ มาทำการ เขี่ยบน plate นะครับที่หรือว่าจานเลี้ยงเชื้อนะครับ เราจะทำการเขี่ยนะครับ เพื่อให้ได้เป็นกลุ่มของเขาเรียกว่าโคโลนีเดี่ยวนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่าเราจะนำไปใช้เพาะเลี้ยงเนี่ยเกิดจากจุลินทรีย์ที่มาจากกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับผม แล้วก็ เพื่อเป็นการมั่นใจว่าไม่เกิดการปนเปื้อนจากจุลินทรีย์ชนิดอื่นนะครับ โดยเราจะทำการเขี่ยบนอาหารแข็งนะครับ แล้วก็ทำการบ่มไว้ ที่อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับผมก็คือที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับผม วิธีการทำเราก็จะทำการ คัดแยกนะครับ เขี่ยในตู้ที่มีการควบคุมความสะอาดนะหรือในตู้ laminar flow นะครับ ทุกอย่างก็จะมีการฆ่าเชื้อนะครับ ตัว loop ในการเขี่ยเชื้อจะทำการเผาไฟนะครับ เพื่อให้ ไม่มีเชื้อปนเปื้อนอยู่นะครับผมให้มั่นใจได้ว่าในเพจของเราเนี่ยมีแต่เชื้อของเราจริงๆ หลังจากที่เราทำการบ่มไว้ที่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับ เชื้อของเราเนี่ยก็จะเจริญเติบโตเต็มเพจนะครับ จะสังเกตว่าก็จะมีของกลุ่มก้อนเชื้อเต็มไปหมดเลยนะครับผม เราก็จะทำการคัดแยกเชื้อตัวเนี้ยไปทำการเลี้ยงในอาหารเหลวต่อนะครับผม ซึ่งเราก็จะทำการ คัดแยก เราจะทำการเลือกนะครับในกลุ่มของ เชื้อที่อยู่บนเพลทที่เราเรียกว่าโคโลนีเนี่ยลงไปในเลี้ยงในอาหารเหลวนะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะ สาธิตให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการเผาลูปเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ทำการเลือกเอากลุ่มโคโลนีเชื้อนะครับที่ ที่ที่เป็นกลุ่มก้อนอิสระครับ คือไม่ได้ปนเปื้อนจากใครนะครับ ก็เลือกออกมาเขี่ยนิดนึงครับ แล้วก็ทำการ จุ่มลงไปในอาหารเหลวนะครับ ผมก็ขยับขยับนิดนึงนะครับ เพื่อให้เชื้อเนี่ยหลุดออกมาจากตัวลูปนะครับผม หลังจากเราจะลนไฟนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดความร้อนขึ้น แล้วก็ อากาศยกตัวสูงขึ้นเพื่อป้องกันเชื้ออื่นปนเปื้อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการไปเลี้ยงนะครับ ในเครื่องเขย่าที่มีการคุมอุณหภูมิที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็มีการเขย่าที่ สองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทลงไปในเชื้อครับทำให้เชื้อเข้าเจริญเติบโตได้นะครับ ผม ก็ทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนทำให้เชื้อเจริญเติบโตเต็มที่นะหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเชื้อเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ เราจะทำการขยายเชื้อต่อนะครับ ในถังปฏิกรณ์หรือ fermenter นะครับ เราก็ทำการถ่ายเชื้อเนี่ยที่อยู่ในขวดลูกชมพู่หรือใน flask เนี่ยลงใน fermenter นะครับ ซึ่งมีปริมาณอาหารเยอะเราจะทำการเทผ่านผ่านไฟนะครับ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากจุลินทรีย์ชนิดอื่นนะครับ ผมก็สังเกตว่าในถังหมักของเราเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะสามารถเลี้ยงเชื้อได้ประมาณ สามสิบห้า ลิตรนะครับ ก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิ อ่า พี เอช อ่า การให้อากาศที่เหมาะสมทำให้เชื้อเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ เราก็ทำการเลี้ยงใน fermenter ชุดเนี้ย อ่า อีกประมาณ เจ็ด วันนะครับ ก็จะทำให้เชื้อของเราเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ ก็จะทำให้สามารถนำไปใช้ในการเป็นสารตั้งต้นผลิตผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Plant Care ของตัว พี เอส เค ของเราได้ต่อไปนะครับผม